สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยรายการนะผมวันนี้ผมอีกแล้วครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำ quest นะคือ อี พี ที่เจ็ดเนาะ ซึ่ง quest ของเราคือเราต้อง craft เป็น หมวกทองแดงโอเค แล้วเขาบอกว่าให้เราใส่ด้วย โอเค ต่อไปก็ให้เรา craft หอกเดี๋ยวเราเก็บก่อน นี่ไงหอก โอเค ต่อไปเขาให้เราจับโจรนะคือมนุษย์แกะโลกนั่นเองในคำก่อน โอเคเจอหน่อทรายด้วย เราหนีดีกว่า เฮ้ยเนี่ยเจอแล้วตัวปัญหาของเรานี่ มา เอ้ย ไม่เอาไม่เอาอย่าอย่า หลุดโอ้ย โอเคมาละ เราหนีก่อน เราใช้โชโกโบก็ในตี โอเค ต่อไปให้เราเขาให้เรา อัปเกรดตัว craft นะ โอเค แล้วก็ทำการ ซ่อมแซมอุปกรณ์อะไรก็ได้ ซึ่งเราจะเป็นจอบ โอเค ต่อไปก็ให้เรา craft เตาเนาะ โอเค เราก็มาวางปุ๊บ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ซึ่งก็ตัวเป็นอะไรไม่รู้เนาะบ๊ายบาย